ครับได้ไหม เอ๊ะไม่ใช่ปะ แต่ตัวเดียวอะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เล่น ไปไหม
เฮ้ยมันยิงไงวะ
มันยิงฝั่งหนูมันยิงฝั่งหนูระวัง
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเพื่อซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Choice ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิต ที่สามารถผ่อนสูงสุดได้นานถึง สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและใน LINE เติมถูกเติมคุ้ม เติมไว พร้อมบริการเติมเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop ที่เดียวเท่านั้น อย่าลืมเข้ามาเติมกันเยอะๆนะครับ เอาละครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆน้องชาว
เฮ้ยนี่ไง
เข้าได้ จังวะวีเข้าไป
Arena Breakout ทุกคนกันเลยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ในช่อง THE R เช่นเคยมาครับ อี พี นี้เราจะมาตั้งใจฟาร์มกันนะทุกคน
เฮ้ย
มา ผมจะตั้งใจจริงๆแหละ โอ้โหหลังจากที่ในคลังเราแบบลบรัวๆนะครับผม
เชี่ยเฮ้ยมีมาเก็บกดมาสัก
แบ่งกับผมก็ได้นะ
เอาผมนี่ผมมาหลายรอบพี่
มาครับวันนี้จะมาเล่นที่ค่าย อาร์ วี นะผมมันเป็นมันมีเสียงปืนด้วยแหละ
พี่เหลือสองอันสองทีเอง
ฝั่งนู้น
พี่ได้ได้เดี๋ยวผมให้อีกสองที
ไปเดี๋ยวมาดูในเกมว่าผมว่าในเกมเป็นไงบ้างครับผม
สี่ที
อะไรมึงลงมาแล้วเหรอวะ
ผมเช็ครถรถรถเชฟนะพี่ผมปาระเบิดนะ
เข้ามาสองตัวอวกาศ
ตรงไหนหมี
หน้ารถ รถฟ้าสาววิทยุ
หมีขวาพี่มา
เจองานหยาบแล้วเพิ่งเปิดเปิดมา
อวกาศตาย
ยัดยัดหมีเหลืออีกตัวหนึ่ง
หนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
หน้าพี่
ไอพีอาร์เลย ระเบิดระเบิด
ตายตายหมีตาย
ระเบิดไป
ตายตาย
สวยพี่
นี่ระเบิดใครวะ
ระเบิดผม
ตัวหนึ่งตายหมี หมีรถปัว <laughs> เหี้ยอวกาศ
อ่าอวกาศ เรียบร้อย <laughs> อวกาศของกู
อวกาศแต่ง
นี่แหละครับทุกคนอาการของคนที่ยิง หมวกอวกาศร่วงนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม
อุ้ย
โอลิงใหญ่ด้วยไอ้นู
มันเอามาเป็นคอนเทนต์อีกแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แม่นนะเราเนี่ย
เดี๋ยวพี่มาให้เดี๋ยวพี่มาให้ อยู่ตรงนี้
เออพี่อา
นี่นี่ตรงนี้มาตรงนี้ หลังต้นไม้หลังต้นไม้ โอ้โหโคตรดีดเลยปืนเลยวะ เอาแม่งเลยดิหมีเยอะไม่ไหวแล้วแม่ง
ระเบิดระเบิดมันระเบิดมัน พี่ พี่ตรงไอ้นี่มี
ตรงกล่องมีทางขึ้นมีนะพี่ทางขึ้นมีนะ
ใช่ใช่ตรงกล่องทางขึ้นมี ตาย
อะไรนะ
ตัวนึง
ทำไมว่ามาทางนั้น
พี่อาพี่ผมเจ็บหนัก
ตัวยังใหญ่แล้วมันออกมา
เฮ้ยหมีป้อมป้อมป้อม
เฮ้ยหนึ่งศูนย์
ตายตายหมี
เปิดมา
โอ้โหเยี่ยเกือบตาย
ตายโอ้ยเยอะมีสอง
ตายปะวะ เหี้ยตายหมด โอ้น้องกูไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้
หมีพี่หมีพี่โดนระเบิดเมื่อกี้อ่ะ พอโอ้เสียบยังกำ เคอร์เลส ชื่อเคอร์เลสด้วย ตายพับได้ปะวะ ตายออกว่ะหมี
เอาละครับหลังเก็บของเสร็จแล้วก็รีบวิ่งมาออกทันทีนะครับผมไม่รีรอนะครับผมมาดูเกมนี้เราจะออกกันเท่าไหร่นะครับ โอเคสามแสนก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับเกมแรกนะครับ
เอาสักตาก่อนนะตาเนี่ยหมี
เอาละครับทุกคนผมคิดว่าต้องมีคนวิ่งขึ้นมาจากทางข้างหลังนี้แน่เลยทุกคน นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำครับผม
เฮ้ยมีมีซันเดย์
มีคนวิ่งมาจริงด้วยครับผมไป
ใช่ใช่
ไปดูกันเลยครับผมเกมนี้
ไปครับ
ได้สองซันเดย์ มีอีกมีอีก นี่หลังกล่องปะวะ ซันเดย์เอ็มหนึ่งศูนย์
ไม่ไม่ ตรงเขาเลยพี่ตรง
ระวังระวังอย่าตายนะ โอ้ซันเดย์ไม่อยู่บนเขาวะน่าจะเอาแม่งเลย
มันสไนด์ดิพี่ ประมาณเขาเต้นเขียวไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่มาร์คให้ เนี่ยเขาตรงเนี้ยเนี่ยตรงมุมเนี้ย
อ๋อครับ
พร้อมยัง
สโมกดันเลยไหมล่ะพี่
พี่สโมกบดแล้วดิ
ผมเหลือลูกหนึ่งครับ
ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปั๊มเก็บก่อน ตายตาย ปั๊มยากกันวะเหี้ย เฮ้ยกูเกมเก้าเก้าห้าจริงปะเนี่ย
ยิงไปตั้งหลายนัด
มาสามตัวเหรอวะ ซันเดย์มีมี
ตายพี่ตายตาย
สวยเก็บของออกเลยซันเดย์ ยิงไปสามเนี่ย เนาะไปคานตายไหนวะ
พี่ใช้ เอ็ม เก้าเก้าห้า จริงไหมเนี่ยพี่
เออ ติดหัวซันดีไม่ตายเมื่อกี้
ไม่ยังสงสัยอยู่ไอ้ตัวนั้นไปหายไปไหนวะ
เฮ้ยพี่ยิงไปสับ เฮ้ยมีมี
โอเคครับหลังจากที่เรากำลังจะออกนี่ก็ได้ยินเสียงเท้านะผมตอนแรกผมคิดว่าบอทนะทุกคนแต่ได้ยินเสียงเขาก็โดดนะทุกคนโอ้โห กำลังจะออกนะทุกคน
บอทเหรอวะ
กำลังเขาก็น่าจะวิ่งมาออกเหมือนกันแหละ
ของ
ตายตายซันดี
โอเค หักดึกนะครับผม เดี๋ยวไปเคลียร์ของแล้วก็
โอ้ไม่มีเชือกแล้ววะ
ออกเลยดีกว่า
ไม่ไม่มันออกได้อยู่ดิพี่มันออกได้อยู่นะ
เชือกไม่หายใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่หายครับไม่หาย ไอ้ตัวนี้หรือเปล่าที่ว่าพี่ถามหามัน
มันไม่ยิงใครมาวะเนี่ยซันดี ไอตัวนี้ต้องมีเชือก
ก็ไปยิงใครมาก็ แล้วตีหายมาวะ
ซันดีเก็บเลย คือมันเก็บเลย
แต่ตอนตอนพี่ยิงอ่ะผมได้ยินเสียงมันวิ่งมาชาร์จพี่สองตัวเลยนะ
ใช่ พี่ยิงตายไปตัวนึงนะแล้วก็ตอนมาชาร์จยิงไปตายไปสอง